เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ อ่ะ มา
A A B C D E F
G
G H I I I
J
K J
L L
L M
อืม M แล้วอะไร
O
N อย่ามั่วหรอกท่องก่อนเดี๋ยวให้มัม
N L
L อ่ะท่องก่อนเดี๋ยวให้มัม L M
M O P Q R S T U
U เร็วๆ U U แล้วอะไรต่อ เดี๋ยวให้หม่ำให้หม่ำแล้ว U
U F Y
เก่งตบมือด้วย
T มัม
บ๊ายบา
บาย
ยจุ๊บจุ๊บหนูชื่อ
หนึ่งงัด หูชิง
เด็กหญิง
หนึ่งงัดกีกา เราดูดีทำ
จ๋าชื่อ
หนึ่ง
จ๋าชื่ออะไร
ติ๊ก
เออ ชื่อจริงชื่อ เบน
เป็นตะวัน
นามสกุล
เราดูดีดำดำดำ
ทำหลายทำด้วยป๊าป๊าชื่อ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง ชื่อจริงชื่อจาก
จากรวมดำนูดีดำ
<laughs> จากกะอะไรนะ จากกะ
วัน
วานเหรอคะ ยายชื่อ
วัน
ย่าชื่อ
นา
ย่าชื่อนาอา
อันนี้
อันนี้พี่
พี่ก๊อต
กับพี่
พี่เต้ย
แล้วใครอีก
พี่ตั๊ด
พี่อะไรอีก
พี่นัท
พี่แนทอ๋อ
พี่เต้ยพี่ก๊อต พี่นี
แล้วใครน่ารัก ใครน่ารัก
หนู
หนูแล้วใครเก่ง
หนู
หนูเก่ง เก่งคนเดียวเลย แล้วใครดื้อ
ฝน
ใครดื้อคะ
ฝน
ฮะ
ฝน
ใครอ่ะ
ฝน
โฟน โฟนไหนอ่ะ
นี่
ใครดื้ออ่ะ ฮะ หนูไม่ดื้อเหรอคะ หนูดื้อไหม หนูดื้อไหมแล้วหนูชอบฟังเพลงอะไรคะ
A B C D E F G
เหรอคะ
H
กอเอ๋ย
เฮ้ยใคร รู้ควร
ไข่ใน
นิ้ว
ขอ
ควร
ของเรา
ใครใคร ใช้ละคน
ขึง ขึงขังอุ๊
ฝาง
พอละ คนละข้างกันสิมาถึงก็ฝา พอละข้างข้าง
เฟิร์นูก็ดันนันนัน
จานใช้ดี
เดียจริงดัง
เด็กขโมย เด็กขโมยเดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวมีดออกก่อนหนูโตแล้วหนูไม่มาม เดี๋ยว น้องมิน ไม่ได้ ช่วยด้วยแค่นี้ก่อนนะคะ